สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Twitch นะครับบนคอมนะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนเจ้ารูปโปรไฟล์ของเรานะครับอ่าตรงนี้หรือว่าเจ้ารูปโปรไฟล์ที่เราดูบนช่องของเรานะครับตรงนี้เลย
อืม
วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัวเบราว์เซอร์นะครับตัวเข้าเว็บจะเป็น Google Chrome หรือ Firefox ก็ได้นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Twitch ให้เรียบร้อยจากนั้นอย่าลืมล็อกอินให้เสร็จด้วยนะ แล้วมันจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับ มุมขวามือด้านบนตรงนี้ ชึบ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ หรือว่า Setting ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟือง อ่า ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ก็ไปกดที่ภาษาก่อน แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในหน้าของโปรไฟล์ตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนแรกครับผม รูปโปรไฟล์ ให้เรากดเพิ่มรูปไปได้เลย ตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดใครมีรูปโปรไฟล์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นคำว่าอัปเดตรูปโปรไฟล์ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลย ชึบ และก็เลือกรูปโปรไฟล์ที่เราต้องการได้เลย ในที่นี้ผมแนะนำให้เลือกรูปที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นเจ้ารูปแมวตัวนี้นะครับ ชึบ และในหน้านี้เราสามารถซูมเข้าหรือว่าปรับ ตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการให้เขาเห็นรูปโปรไฟล์เราประมาณไหนนะครับ
Okay.
เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่มบันทึกสีม่วงๆตรงนี้หนึ่งที แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเขาขึ้นตรงนี้อัปเดตรูปโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อย รูปโปรไฟล์ของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อ่า แบบนี้ เพื่อนๆก็กลับไปใช้ทวิตได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ